สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงบ๊วยโซดาค่ะ มีสูตรแก้ว 16 ออนซ์และ 22 ออนซ์ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีบ๊วยดอง น้ำเชื่อม และโซดาค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่บ๊วยดองนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 2 ลูกค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ใช้ 3 ลูกนะคะ ใส่น้ำบ๊วยแก้วละ 1 ช้อนชานะคะ ต่อไปเติมน้ำเชื่อมค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 35 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 45 ml นะคะ สุดท้ายเติมโซดาค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 150 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 180 ml ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ